เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
จุ่มได้ไงแต่กูจะคุมสิบสองชั่วโมงเหรอวะ
เธอเธอออกกับฉันคนละครึ่งไหมล่ะ ฉันเอาบัตรเธอเอากาชา
มันมันเทรดได้เหรอ
ไม่
อ๋อ
เธอก็เติมในตัวฉันแล้วเธอเอากาชาไปเออ
ไอไอตอนฮาโลวีนใคร
เออน่าสนใจว่ะ
ใครมีบัตรฟาร์มเจ็ดวันไม่ใช้บ้างอะไอฮาโลวีนอะ
ไปเลยเหรอ
ใช่
ใช้หมดแล้ว
รับรับ
ใช้ ใช้หมดแล้ว
รับบริจาคใบหนึ่งครับมีไหม
อ๋อทำไมฉันไม่เห็นได้บ้างเลยอ่ะ
ก็เธอไม่ฟาร์มไงก็เลยไม่ได้ให้บัตรเธอ
อ๋อเหรอพี่ว่าได้ทุกคน
นะ
อืม
ไอ้บัตรฟาร์มเขาให้เฉพาะคนฟาร์มเท่านั้นแหละงาน
เออแม่ก็ก็เผื่อมีใครบริจาคไงจะได้ลดเงินไปสองหมื่นไง
ขาว สลีปใช้สักสิบสองวันก็น่าใช้อยู่วันหนึ่งอะ
เฮ้ยใครจะเอาบ้านรถแก๊งที่ผมน่ะ
นั่นดิ
คันคันรถแก๊งเนี่ย เอ็ม จี อ่ะใครจะเอาไหม
จะหันหน้าไปฟาร์มแล้วเหรอ
ไม่
งานข่าวแล้วพี่หมอ
ถ้าถ้าไม่มีใครเอาก็แก๊งเอาไปก่อนก็ได้แก๊งเอาไปแล้วก็ไปปล่อยเช่าดีกว่าทางนั้นอ่ะ
พี่เมย์รถแรงแล้วเหรอ
ด้วย
กูทำงานข่าวดีกว่า
ไอ้ตังกวยตังกวยอยากทำงานดำปะ
ไม่ไม่ผมงานเขา
ตกปลารวยสัตว์เลยให้ข่าว
มัน auto ตกปลาอีกอ่ะยิ่งไม่ค่อยตกพลาดด้วย
เออ สามร้อยโลแบบชิวๆเลยยืนตกบื้อๆอะ
เออเฮียเราไปทำมารู้สึกอยากเติมเอาบัตร
ให้หลามลองเก้าเก้าสักสักวันหนึ่งดูเก้าเก้าวันหนึ่งอ่ะ
เออว่ามันได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ยังไงคุ้มจะสามร้อยโลยังไงก็คุ้มมาตกแบบโง่ๆแบบไม่ทำอะไรวันๆหนึ่งอะได้เป็นแสนอยู่นะสองสามแสนอยู่นะ
ถึงอย่างนั้นอย่างนั้น
อ๋อเหมืองนี่อ๋อเหมืองนี่โคตรรวยเลย
น่าสนใจ
ไม่แต่เหมืองราคามันจะตกแล้วนะ
ก็ไปขายตอนราคาขึ้นดิ
มันมองได้หลายมุมอ่ะเดือนหน้ามันอาจจะไม่มีแบบนี้ก็ได้อะอะไร
มามามาด้วยก่อนมาด้วยก่อนมาด้วยก่อน
แต่รอบหน้าอาจเป็นเจมอะไรเงี้ย
มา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 สิบวิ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 
ทำอยู่นะ
ในวิกูนาน
เขาเยอะอยู่นะเนี่ย
ตลอดเลยวะ
ห้าวิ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 
สอง
ไม้คำหน้าหน่อยไม้คำหน้าหน่อย
หมดเวลาแล้ว
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
เฮ้ย
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
มาเข้าตายมาเข้าตายมาเข้าตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมเขาตีได้วะวันนี้
ก็อย่าลืมชูเพื่อนนะน้องอย่าลืมชูเพื่อนนะ
ดูสองทีเนี่ยผมว่า
ชูพี่หวังได้ปะ
ได้ได้ตีไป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 
ชูพี่ฟ้าอยู่
เฮ้ยใช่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 โอ้
เฮ้ยช่วยกูหน่อยมันจะมาปิดกูแล้วจ้า
ไหน
ไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้วมีคนกันแล้ว
เฮ้ยเอาปิดชุบด้วยปิดชุบด้วยเพื่อนปิดชุบด้วยปิดชุบด้วยปิดชุบด้วย
ไหม
โอ้โห แย่ว่ะทัมมิ่งไอ้สัตว์
รอเพื่อนมาหน่อยเขาชุบเยอะเขาชุบเยอะ
กัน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 พอชุบเยอะแล้ว
สวยพี่สวยพี่ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วย
นี่ไม้ยืนนั่นน่ะ
ชุบเพื่อนอยู่นะกันหน่อยนะกันหน่อยนะกันหน่อยนะ
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
ไปตามเพื่อนมาตรงนี้ดิเขาชุบปี
ปิดตัวชุบหน่อยมาปิดตัวชุบมาปิดตัวชุบตรงนี้ดิมาปิดตัวชุบตรงนี้ดิ
สามารถยืนหน่อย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 
ชุบแล้วชุบอยู่
มารวมกันตรงนี้
ชุบอาร์มหน่อย
มารวมกันตรงนี้ก่อน
สามารถยืนหน่อยสามารถยืนหน่อยสามารถไปยืนหน่อยสามารถไปยืนหน่อยเพื่อนสามารถไปยืนหน่อยสามารถไปยืนหน่อย
ตายนะ
โอ้กูไม่เล่นเลยเนี่ยไอ้เหี้ยรีบอุ้มอีกโอ้โห
ขอโทษว่ะ
ไอ้เหี้ย นี่พูดทันไอ้เหี้ยได้เอามาคอไฟอยู่เมื่อกี้ ไอ้สัตว์
ตัวชุบสหาย
สมัยยืนหน่อยเพื่อนไม้ยืนหน่อย
ชุบพี่เฮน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 อยู่อ้าวเหี้ย
ไปน้อง
เย็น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 จะตาย
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
พี่รีบออกเลยก็ได้พี่
สวยสวยสวย
ไม่มีคนไม่มีคน
ขอบวงอ่ะขอบวง
รอแป๊บรอเฮ้ยใจเย็น
ดีนะตื่นมาคอทันเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เพราะว่าเสียงหายไปไหน
ดีนะที่ปลุกมาเมื่อกี้ตังกวยได้พูดอยู่สามคำพอดี ให้เพื่อนฟังไม้พอดี
อันนี้ขอไม่เช็คชื่อได้ไหมไปเลยได้ปะ
จะไปไหน
พี่ฮัมชูยะ
ก็ถามพี่เมฆอะพี่เมฆ
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียว
เมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้พูดนะ
นี่ไงจับกลุ่มเร็วจับกลุ่ม
เอามันยืนเป็นกลุ่ม
เนี่ยจับกลุ่มจับกลุ่ม
เฮ้ยเราครบวันนี้เราครบ
ใช่เหรอหม่อง
เนี่ยครบ
นี่ไง
นับยังไงอ๋อกลุ่มเรา
พี่เอสสองไว้แล้วพี่ก็ไป
เรามันจะขาดอยู่คนนึงแหละของเขียวๆอ่ะ
เอ้ยมานะ
เซต้าเนาะ
เออ
ไหนนะ
บอลก็เองนะเว้ย
เอ้ยมามาแค่นี้เหรอเราไปหาไปยึดกับบอลก็ได้ป่ะ
ตั้งแต่ตัวเขาลำเขาก็สร้างศัตรูไปทั่ว
อ่าได้ ของลิฟก็มีจริงๆอ่ะของลิฟก็มี
เอาลิลลี่ตัวลำด้วย
ครับก็ขอบคุณครับ
ตัวลำมี
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขอโทษนะครับ
ขอโทษเหมือนกันครับขอโทษ
มีอุ้มหน่อย อุ้มเลยมีอุ้มหน่อย
ขอบคุณครับ
แต่แบบว่าฉันงงมากอ่ะเวลาฉันไม่กลัวฉันโหดจัง
เอาคนเช็คชื่อไม่มานี่
มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติเลย
เออ
เจลิฟ